ในวันนี้กองละครเรื่องน่ารักได้ยกกองมาถ่ายทำกันที่ภาคเหนือครับ ซึ่งหนึ่งในนักแสดงของละครเรื่องนี้อย่างคุณยิปซีคีรติ นอกจากเธอจะมาเข้าฉากในฐานะนักแสดงแล้ว เธอยังทำหน้าที่เป็นช่างภาพคอยเก็บภาพน่ารักน่ารักของเหล่านักแสดงอีกด้วยละครับ
ชื่นชมกับธรรมชาติ เอามือแบบ เขาเรียกว่าอะไรล้วงกระเป๋าแบบเท่ๆแล้วแบบรับลมอะเข้าใจว่า จริงๆแล้วยิบชอบชอบถ่ายรูป ก็จะมีกล้องแบบเก็บสะสมกล้องอะไรเงี้ย เป็นคนชอบใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ ถ้าเกิดว่างจริงๆอ่ะ จะออกไปตามเหมือนแบบเดินเล่นเดินเล่นคนเดียว แล้วก็ถ่ายรูปคนคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ยสวย
เฮ้ย
ฟุ้งๆอะ
สวยค่ะสวยก็จะแบบอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ถ่ายแชะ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 เอามุมนี้เอามุมนี้
ใช่ใช่ แล้วแต่ไม่ยอมแต่ไม่ยอมไม่ยอมให้เราถ่ายเนาะเพราะพี่ซีบอกว่าชอบเป็นตากล้อง
เขาชอบถ่ายผมทีเผลอนะ เดี๋ยวไปดู feedback ไปดูว่าในกล้องเขามีรูปผมหรือเปล่านะฮะ
ชอบถ่าย expression ของคน คือที่ยิบชอบถ่ายคนเพราะว่ายิบชอบถ่ายอารมณ์ของคนนะคะ ชอบถ่ายตอนแบบตอนเขาเผลอหรือว่าตอน จังหวะอะไรที่มันค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ปกติเวลายิบไปกองยิบจะไม่เอาไม่เอากล้องไปด้วยอยู่แล้ว ก็คือเอาไปด้วยตอนเที่ยว แต่ว่าสำหรับกองเนี้ยมันเป็นกองที่ location นะคะ มันเหมือนมันได้ไปเที่ยวอะได้เจอเหมือนกับชาวเขาจริง ๆ ด้วยแล้วเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปไปแล้วแล้วคือเขาแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิบจะชอบเหมือนแบบถ่ายรูปคนเก็บไว้แล้วก็ส่งให้เขา คือการการถ่ายรูปมันก็เป็นการเก็บความทรงจำชนิดหนึ่งอยู่แล้ว ก็แค่ทำไปเพราะว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของของของยิบอะค่ะ